One baby
ลืมไปลืม
กรีดด้วย
ลองของเขา
จริงๆเขาอธิบายในเฟซแล้วแต่มันเยอะไง
เยอะเลย
ใช่ปะล่ะ
ลองเขารอ
มองข้ามไป
เด็กโม
ทำไมโอ้โหไหนดูดิไหนดูดิ
จบเทิร์น
เดี๋ยว
ใครเนี่ย
แสงบังไม่ได้
จั่วการ์ด
โอ้โห
ตอนนี้เขาดูได้ใช่ปะว่าใช้อะไรไปอ่ะ
ทำไมผมมันตัดมา ทางนี้
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเขา
กูใบแดง
เออให้ทากากดดีกว่า
อย่า อย่าดีกว่า
เอ้านางแบบขั้นเปลี่ยนยก
โอ้
ทากะชอบนะแย่งไอ้เปาอีก
ไม่ต้องเลย กิ๊กเขา
ก็คือว่าเขาจะมี monster ได้หนึ่งใบ
ไม่ได้แค่ใบเดียว
ไม่เกินไอ้ไม่ได้เกินของแกใช่ปะ
นายถูกแล้ว อยู่ไรอย่า
อะไร
มีถึงเขา
ใช้
ไอ้คุณโรบะดิ
มีป่ะ
ฮะ
ไอโคโตบะ
รู้สึกว่าเขาจะลบไปแล้ว
โร อะโร
โอ้ยเพลงอื่นเยอะ Rolling Girl อะไรอย่างงี้ก็
ตัวคุณว่าทาม
เพราะ
Rolling Girl อยากได้
เฮ้ยสาวสาวสาว
Rolling Girl ดิ
สาวสาว
One Night Girl อ่ะ
สาวสาว
มีป่ะ
ฮะ
สาว
ซาวมีป่ะเพลง
อากาศมีเพลงวิ่งว่าววะ
รู้สึกว่าจะไม่
ไม่มีอะ Rolling Girl White
1,800
Snow Princess เพราะ
โจมตี
ลดด้วยนะไอ้แท็กอะ
1,400โจมตี
อุ้ยตาย
อุ้ย
ลดเข้าด้วย
แล้วอันนี้จะกลับ เข้าปะ
มันไม่คิดค่าเสียหายไม่ใช่ไง
จริงเหรอ
ไม่คิดค่าเสียหายไม่ใช่ไง
เฮ้ยการ
เดี๋ยว
ไม่คิดไม่คิดไม่คิด
น่าจะไม่คิด
โจมตีนั้นไร้ผลอะ
แล้วอันนี้
ไม่น่าจะไม่เข้าแต่
ยัง
ไม่ครับเพราะ
สวม
ไม่
มันหลังจบแล้วมีสเต็ปใช่ปะล่ะแต่อันนี้มันไม่คิดอ่ะมันเกาะเลย
เออ
ก็คือมันยัง
อ๋อ
การโจมตีไร้ผล
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ถือว่าโจมตีอะ
แล้วมันจะกลับเข้าเด็กได้ปะตอนจบ end phase เอ้ย
แป๊บนะ แม่
damage step อะ
มันทำให้การโจมตีไร้ผล
นาทีความประกันทำให้การ
มันไม่คิดไม่ให้ไง
เพลงอะไรต่อเนี่ย
มันไม่ได้บอกว่าผู้เมื่อคู่ต่อสู้โจมตีการนี้
แล้วไงจะได้ปะ
เออเพลงนี้เพราะ
เพลงอะไรเนี่ย
จะกลับได้ปะ
ฮะ
จะกลับได้ปะ
เขาว่ากลับได้นะเพราะมันไม่ได้บอกว่าให้ไร้ผลนะ
อืม
กลับ
เดี๋ยวกะอันนี้คือเพลงอะไร
ไม่คิดค่าเสียหายด้วยใช่ปะ
ไม่คิดค่าเสียหาย
กลับก็
แบบว่าขอให้สู้แล้วรอดได้อะแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เสียเปล่าเลย
เด็กคูปรับแน่ ใส่บอมเบอร์มันต้อง
ถ้าเอาให้แน่ชัดอะต้องเป็นการญี่ปุ่นนะถึงจะรู้เลย
นะ ถามมาที่
แต่เขาขอตามไอ้นี่ก็แล้วกันไม่ใช่นั่นมัน
เนี่ยญี่ปุ่น
อันนี้แค่พลังโจมตีใช่ปะ
ชื่อเว้ย เอ้ยแล้วเรียกได้ปะ
ไม่ได้เอ้ยเรียกได้เรียกได้เรียกได้
เรียกได้เนาะ
เรียกไม่ได้ตามกฎบนเทนบานแล้วห้ามเรียก
โอ้โหไม่ต้องมาเลยไปกำลังเครียดอยู่เนี่ยไอ้หอกเอ้ย
อ่ะ
ดูเขามาดู
ไม่ต้องพูดเลยนะเว้ย
ก็ไม่รู้พูดอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวแม่งเอามีดมาขู่
เชื่อดิเดี๋ยวแพ้
ฆ่าทิ้งแม่งให้หมดเลยนั่นไงดูอะ
พี่เปาอ่ะ
เพลงว่าอะไรวะเนี่ย ยืดดือยืดดือดือ น่าโบอิทไมเลย
จบเธอแล้ว
ชอบเหมือนกันเพลงเนี้ย
พูดมาก
โอ้โห เอานี่
จบหรือยัง
จบเธอแล้วจบเธอแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
โอเนต
ดอ
โอเนจัง
ตืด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 
จบ turn
เรา
ตืด
ถ้าแพ้เดี๋ยวใครคนถ่ายโลกดู
ฮะเขาเหรอ
อะไรเนี่ย
ไม่สน เฮ้ย เล่นนี่เลยล่ะ
กระบวนท่า EI
ใหญ่ E R E
ลงมาเตอร์ไม่ได้
อ้าวเออว่ะ
ลงเตอร์ไม่ได้
ขอโทษขอโทษ
นี่แน่จบแล้ว กะลาดีดีบืดจบแล้ว
กันเลยดีบืด
แล้วถ้าเกิดว่า
ต้องรอให้เขาไม่ monster อะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีสองตัว
ถ้าเขาไม่ monster เลยก็ลงกี่ตัวก็ได้ เองก็ลงได้2ตัว
สองตัวอ๋อโอเคจบ turn
เขาไม่ลงเพิ่มแล้ว
ก็
กาลาดีบืด
บังคับให้มาลงซะสิ
กาลาดีบืด
แม่งเอ้ย
เฮ้ย มึงต้องลงนะเว้ย ต้อง อะไรประมาณนั้น
เออว่าเองต้องลงนะ
เอง <laughs> ดูเสียงมันอะ
เฮ้ยอย่าพูดดิอย่าพูดอย่าพูดอย่าใบ้อย่าใบ้
ดูเสียงมันอะ
ให้เป็นกลาง
จบ turn
เป็นกฎใช่ไหม
มาดองมันไว้นี่ว่า ดอง
กาลาดีบืด
เฮ้ย
ดับ
ดับเลย นั่น
จบ turn
นากา
กดออนนี่กดออน
เฮ้ยไล่กันเหลือศูนย์แล้ว
เองก็เหลือศูนย์ไง
ไม่นะ
ฮึ มันตอนนี้เลยเหรอวะ
เรียกไอ้นี่ออกมา เอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ทำงาน
แป๊บนึงนะ ขออ่านหน่อยได้ปะ
อ๋อ
เออ
กำลังจะใช้ให้ดูจะอ่านตรงหอยอะไร
อันนี้เพลงเต็มป่ะ
เพลงเต็ม
อ๋อถึงว่ามันแปลก
ใส่คำสบถได้ไหมเนี่ย
ว่า
สบถใส่กล้องเลย
หมออย่า
ปกติเขา
ตืดตืดตืดไอตืด
พอถึงท่อนกลางแล้วมันจะสายตูด
กันมันตืดตืดตืด เซ็นเซอร์ในตัวเองครับ
อันนี้คือตอนโจมตีมาใช่ปะ
เปล่า
อ้าว
ไอตืด
เปิดเลยแล้วกัน
โอ้อะไรกันเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยมันก็เล่นซะแล้ว
เมื่อสัตว์กระบี่อยู่บนสนามตัวเองการทำงานของตัวเอฟเฟกต์หมดสภาพและถูกทำลาย
เออทำลายเลย
เตอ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 
เออ มันก็ลงมาเติมไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าแกจะทำอะไรไง
แค่
แบบว่ามันจะใช้
จะเปลี่ยนชื่อมันเป็นไซเบอร์ดราก้อนแค่นั้นแหละ
เผื่อแกอาจจะ
มันจะใช้ ulti อะแบบ ulti แอคอะสับหัว
อ่าเร็วเร็วเร็วหน่อยก็แล้วกัน
<laughs> โอเคโอเค
จะ6 นาทีแล้วเนี่ย
จบแล้วอ่ะ
ตัวการ์ด
การเล่นดอทปะ
6 นาที 54
จบ turn
การเล่นดอทปะ
วิ
เปล่า
ไม่เล่นไง
แต่เคยเล่นนะ ลามือไปแล้ว
เขาก็เคยเล่นแต่
ติแอคครับหัว
ลามือไปแล้ว
จบ
ดอ
หืมเยอะสุด
แม่ง สองใบ
วิธีการชนะยังทุเรศเหมือนเดิมเลย ไม่เล่าใจเลย
จบ turn
อะไรวะ ดอ ถ้าเอฟเฟกต์ไอ้ตัวนี้คือยังไงอะ
ๆหืม เอฟเฟกต์ตัวนี้เหรอ ก็ลงสนามแล้วออกจากเกมแล้วก็จั่วหนึ่งใบ
ลงมาเอาออกจากเกม
ลงมาแล้วสั่งเอาออกจากเกมไปนะ
เออสั่งออกจากเกมจั่วหนึ่งใบ
อ๋อ
จบเถอะ
อ้าวส่งหนึ่งใบจากเด็กลงสู่สุสานไง
หืม
ต้องส่งด้วยไอ้ส่งหนึ่งใบในมือลงสู่สุสานแล้วก็จั่วใบหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้กะมัวนี่หว่ามั่ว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 
อ้าว เวรกรรม เออวะ
โอ้โห
เองไม่อ่านดีๆแล้วโทษเขา
เอ้าภาษาให้อ่านนะโอ้อะไรล่ะ
จบแล้วยังจบกันนะ
เจอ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 อ้าว ไอ้เบ
เออรู้สึกว่า Extra Deck ต้องวางตรงนู้น
เอาว่ะ
ตรงขอบ
ตั้งโจมตี
ชอบมันกรีดว่ะ
ลดอีก400
ไม่ยอม
ยอม
เหลือ300แล้ว
แต้วแต้ว
300โจมตี
2,000
เราจะ 1,700
โห
อะไรเนี่ย
เย้ทำให้ไลฟ์บนรถได้แล้วเว้ย
จบไรเทนเฟสนะ
ไม่ฟังให้จบเพลงสักทีอ่ะ
ไม่ชอบ
เออฟังไม่เถอะแม่
เออ
ดนตรีค่ะ ไอเพลงนี้แหละดนตรี
เพลงอะไรวะ
อ๋อ take off
เอออันนี้แหละ
Don't like very much
ไม่ต้องเลย
เอองั้นเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยน
เฮ้ย
เย่
สักเพลงหนึ่ง
อย่าไปเชื่อ
เรียกใบนี้
เอฟเฟกต์
เอฟเฟก
มันกากอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
เอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือนะ
นั่น มันซ้ำอยู่เพลงเดิมอ่ะ
การเอฟเฟกต์เขาดีกว่ามันตกที่สุด
เออเปลี่ยนเถอะ
อันนี้เพลงอะไรวะ
เปลี่ยนเถอะ
เออ
เฮ้ยไอ้กาบอกให้เปลี่ยนฟังเลย
แล้วก็
บ้า
ใช้การ์ดเวท ใส่การ์ดใบนี้นะ
เพลงอะไรเนี่ย
อ๋อของฮารุฮิน่ะ
ก็เซตการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ
ไปกด
จบ turn
อะไรวะเนี่ย
เพลง Blue Exorcist
เหรอ
เออ
เหมือนจะมันอยู่ฟังแม่งเลย
จบ
อื้อหือดองมาก
อ๋อจำได้แล้ว
วิธีการชนะ
ทำอะไรก็ได้ขอแค่ชนะเว้ย ชักชั่วขึ้นเรื่อยๆ
โคตรยื้ออ่ะ เข้า extra turn แน่เลยเขาว่า
โจมตี ตั้งนะ
เปิดให้กล้องเห็นด้วยดิ
อุ้ยได้จั่วตั้งใบ
เปิดการ์ดกับดัก
อ๋อจบการ์ดหนึ่งใบ
พลังโจมตีเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
1,200
ฮะ
1,200
โอ้โหคุ้มนะน่ะ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดว่า
คุ้มนะ แกอีกได้
เอ้ยไม่ได้ ไม่ได้
ฮะ
เพราะตอนประกาศโจมตีเองใช้คุณไลกาแล้วอันนี้มันเปิดได้ตอนประกาศโจมตี
ประกาศเออใช่ใช่
อ้าวสรุปได้ยังไงเนี่ย
เวลาประกาศอะต้องเปิดได้แค่ใบเดียวถ้าโดนแก้ก็จบ
เอาก็เข้าไลฟ์นี้ไปอ่ะ
เออ ก็ถือว่าตีได้
คือ เขาเข้าไป800เพราะ
เห็นการ์ดเลยนั่น
หักลบ
เพราะใครอะ
ไม่บอกวะก
<laughs> เขาลบไปอีก800ครับ
ดไม่บอกก่อนเล่นวะ
เขาลบไปอีก800นะเพราะเขาโจมตีตัวนั้นไป
ฮะ อ๋อเออโอเค
โจมตีทำไม
โจมตีเพื่อจะกลับ
อ๋อ
เธอใช้เอฟเฟกต์ตัวต่อไป
ทำลายเวท
โทษแต่กรรมการอยู่นั่นแหละตัวเองก็น่าจะศึกษามั่งโธ่
กับ ดัก น
โอ้โ
เซ็งขี้เลย
อ
หอะไรล่ะเนี่ย กรรมการมันต้องบอกให้หมดดิเป็นทั้งคนจัดเป็นทั้งกรรมการเป็นหมดทุกอย่างเลย
อะไรเนี่ย
เป็นสปอนเซอร์ด้วยเนี่ย
เล่นมา 11
เรียกไปนี้
โอ้เมอร์มิโล
นาทีแล้ว ทำลาย monster ได้ตัวมั้ง
อ่ะฮะ
เอฟเฟกต์ ทำลายหนึ่งตัว
ชิคาโลส
แล้วก็
main phase 2นี่หว่า
โอ้ลงมาแล้ว
เซตการ์ด แล้วก็ฟิวชั่น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอ้โหจบเลย
เพราะว่าเรียกไอ้นั่นมาแน่เลย
อ้าวมันต้องเซตป้องกันเหรอฟิวชั่นอะ
เออบอกไว้ เออเปล่าเซตก็ได้ตั้งโจมตีก็ได้แต่มันเป็น trick ไง
อ๋อ
เวลาฟิวชั่นนะความฟิวชั่นได้จะได้ไม่โดนหลุมหรือพวกพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
พระ
โอ้เซ็งเป็ด
พระเจ้า